ในสัปดาห์นี้นะคะธีมของเราคือ World Book Day นะคะซึ่งเนื่องในวันหนังสือโลกแบบนี้อุ๋ยก็เลยอยากจะมาแนะนำหนังสือกอล์ฟดีๆให้กับท่านผู้ชมแฟนๆกีฬากอล์ฟของเรานะคะนี่เลยต้องหนังสือเล่มนี้นะคะซึ่งอุ๋ยก็เคยใช้อ่านในช่วงที่เล่นเป็นในทัวร์นะคะแล้วก็รู้สึกว่ามันมีประโยชน์กับชีวิตนักกอล์ฟของอุ๋ยมากเลยนะคะชื่อหนังสือว่า Every shot must have a purpose นะคะเขียนโดยโค้ชคนดังนะคะจาก Golf 54 ซึ่งหลายๆคนก็คงจะคุ้นชื่อกันเป็นอย่างดีนะคะ Pia Nilsson แล้วก็ Lynn Marriott เขียนร่วมกับนักเขียนชื่อดังเช่นกันนะคะ Ron Sirak นะคะซึ่งหนังสือเล่มนี้เนี่ยอุ๋ยคิดว่ามันมีประโยชน์กับนักกอล์ฟแล้วก็การอ่านไปเนี่ยมันจะ make sense กับการใช้ชีวิตมากเลยว่าถ้าแปลตรงตัวเนี่ยนะคะก็แปลว่าชื่อหนังสือของเรื่องนี้ก็คือ Every shot must have a purpose ทุกๆช็อตที่เราเลือกจะตีเนี่ยมันต้องมีจุดประสงค์ที่ชัดเจนนะคะเวลาเรามีจุดประสงค์ที่ชัดเจนว่าเราจะเล่นช็อตอะไร ทำไมถึงเลือกช็อตนี้เนี่ยมันทำให้เรามีสมาธิที่แน่วแน่นะคะแล้วก็ ก่อนที่จะมาตัดสินใจว่าจะเลือกเล่นช็อตนี้เนี่ยมันได้ผ่านกระบวนการความคิดมาแล้วนะคะทำให้ทุกอย่างนั้นดำเนินไปอย่างราบรื่นนะคะแล้วก็มีประสิทธิภาพเช่นเดียวกับการใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยอุ๋ยคิดว่าในเมื่อเราทุกคนก็มีเวลาอย่างจำกัดนะคะ24 ชั่วโมงเท่ากันเพราะฉะนั้นในแต่ละสิ่งแต่ละอย่างที่เราเลือกทำเนี่ยมันต้องมีประโยชน์มันต้องมีจุดประสงค์ที่ชัดเจนนะคะจะได้ไม่เสียเวลาไปกับสิ่งที่ไม่จำเป็นนะคะ ก็อุ๋ยเองก็เคยเป็นศิษย์ของโค้ชทั้งสองท่านนี้เคยเป็นศิษย์กอล์ฟ54 มาเหมือนกันนะคะก็เลยวันนี้เนี่ยอยากจะมาแชร์ว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยยังไงไปหาอ่านดูกันนะคะตอนนี้สามารถหาอ่านได้ทางออนไลน์แล้วนะคะ ก็ทาง amazon.com ก็ได้นะคะอันนี้เป็นหนังสือเล่มที่สมัยก่อนก็ยังขายกันอยู่นะคะ อย่าง chapter ที่ อุ๋ยอยากจะแนะนำจริงๆทุกๆบทเนี่ยก็ มีประโยชน์นะคะแล้วก็ ให้ข้อคิดที่ดีมากๆเลยแต่ขอยกตัวอย่างบ้างละกันอย่างเช่น Think Box Play Box เนี่ยเราก็เคยนำเสนออยู่หลายครั้งแล้วในรายการ TeeOff นะคะมันก็เป็นการแยกแยะความคิดนะคะว่าเวลาตีกอล์ฟเนี่ยมันมีช่วงเวลาที่ต้องคิดแต่ว่าพอเราก้าวข้ามผ่านช่วงตรงนั้นไปแล้วพื้นที่ที่ต้องคิดตรงนั้นแล้วเข้าไปอยู่ในช็อตแล้วเราต้องเล่นค่ะเราต้องอยู่ใน play box นะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครที่เคยได้ยินคอนเซปต์ Think Box Play Box นะคะแต่ว่าอาจจะยังไม่เข้าใจ อ่านในหนังสือเล่มนี้ก็จะเห็นภาพมากขึ้นนะคะมีหัวข้อเช่น being in the present นะคะก็คือ ช็อตที่เรากำลังเล่นอยู่เนี่ยนั่นคือช็อตที่สำคัญที่สุดนะคะ This most important shot in golf is this one นะคะก็คือการ train ให้เรารู้สึกว่าเราต้องอยู่ในปัจจุบัน ซึ่งเป็นหลักการที่ทุกคนทราบดีอยู่แล้ว แต่อาจจะทำยากนิดนึง แต่เกมกอล์ฟบอกเลยค่ะ มันไม่ได้ลึกลับซับซ้อนไปกว่านี้นะคะ อาจจะเป็นคอนเซปต์ที่ง่ายแต่ทำยากแต่ยังไงก็ต้องทำให้ได้นะคะ อีกหัวข้อหนึ่ง anger makes us stupid นะคะความโกรธเนี่ยมันทำให้เราโง่เขลานะคะ มันมาบดบังความคิดดีๆนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องไม่โกรธนะคะ เราต้องมีวิธีจัดการกับอารมณ์ของเรานะคะ ก่อนที่จะเล่นแต่ละช็อตนะคะอีกหัวข้อหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ ที่เป็นประโยชน์มากๆก็คือ make practice real นะคะ practice with a purpose ซึ่งก็เป็นอีกหัวข้อหนึ่งแหละที่น่าจะสอดคล้องกับบทเรียนที่เราเคยสอนกันไปในรายการ TeeOff นะคะก็คือทุกครั้งที่ออกไปซ้อมเนี่ยเราต้องซ้อมอย่างมีจุดประสงค์มีประสิทธิภาพนะคะต้องวางแผนการฝึกซ้อมให้มีประสิทธิภาพก่อนที่จะขับรถออกไปซ้อมด้วยนะคะเพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลานะคะแล้วก็ทำทุกอย่างให้เป็นประโยชน์นะคะใช้ทุกวินาทีให้มีคุณค่า Good better how ก็เป็นอีกหนึ่งหัวข้อนะคะที่น่าสนใจเราก็เคยนำเสนอไปแล้ว ก็มาลองหาอ่านในนี้ได้เพื่อให้เห็นภาพมากขึ้น Make pressure your friend นะคะ pressure ความกดดันเนี่ยจริงๆ มันก็เป็นสิ่งที่มาคู่กับการเล่นกอล์ฟการแข่งกอล์ฟอยู่แล้วนะคะถ้าเกิดคุณอยู่ในระดับที่นักกอล์ฟที่ระดับสูงต้องแข่งขันเนี่ยก็ควรจะทำความเข้าใจกับเรื่องของความกดดันว่ามันมีอยู่แหละเพียงแต่ว่าเราจะทำยังไงให้มันเป็นเพื่อนของเรานะคะก็ยังมีอีกหลากหลายหัวข้อเลยที่เป็นประโยชน์นะคะกับทั้งชีวิตกอล์ฟแล้วก็ชีวิตทั่วไปด้วยนะคะก็ลองไปหาอ่านดู Every shot must have a purpose ค่ะ